นี่ค่ะ คนนี้ก็คือน้องมารีคนสวยนะคะ นี่ค่ะทุกคน คนนี้น้องแคตตี้ค่ะ ส่วนคนนี้น้องมารีนะคะ แล้วนี่ก็คือน้องกุชชี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีคนนี้น้องชีต้านะคะ แล้วคนนี้อยู่ไหน คนนี้คือน้องบะหมี่นะคะทุกคน เห็นหน้าน้องบะหมี่หรือยังคะ แล้วนี่ก็คือจักรแหลนค่ะ ตอนนี้ทาสได้โดนยึดพื้นที่ไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือห้องแมวนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอนอนกับแมวหนึ่งคืนนะคะทุกคน ส่วนคนนี้ก็คือน้องกระเจ๋งค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ทาสขอนอนกับเจ้านายด้วยนะคะ เราเอาที่นอนปิกนิกมาปูนอน ดูซิว่าเราจะได้นอนหรือเปล่า นี่ค่ะ โอเค วันนี้แก๊งแมวเหมียว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ Good night ค่ะทุกคน